พาตัว คุณลุงแก่ๆมาเปลี่ยนหลายอย่างเลยวันนี้ ก็มาเช็คช่วงล่างทุกอย่างหมดเลยวันนี้ จุดที่เสียหลักๆของวันนี้ก็คือ ไอ้นี่ครับปีกนกล่างแล้วก็บูทก็เลยเปลี่ยนเบิกห้างเลย จอยเนี่ยตัวเนี้ยตัวลูกหมากเนี่ยลูกหมากปีกนกล่าง ลูกหมากปีกนกล่างเนี่ยเบิกห้างหมดเลยเอาของแท้ใส่จบเลย ใช้ยาวๆมันใช้จนลืมเลยเนี่ย เห็นไหมน้องเขาน่ารักนะน้องเขาทำเก่งนะ แล้วก็อีกข้างก็อยู่ฝั่งนี้นี่ข้างนี้ฝั่งนู้นมั้ง นี่สองฝั่งเลย พาลุงมาทำเนี่ยสองฝั่งเลยนะ แล้วนี่ ถอดห้างเบิกห้างใหม่เลย จบยาว แล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็จะซ่อมแล็ก สั่งแล็กมาละ สั่งแล็กสั่งปั๊ม แล้วก็ ซีลวาล์ว ประเกนตัวนี้สั่งมาเรียบร้อยละสั่งมาหมดละแล็กก็สั่งมาหมดละทั้งชุด แล้วก็ปั๊ม power ก็สั่งมาละสั่งมาหมดเรียบร้อยละ ใช้งานได้ดีเลย ถ้าผ้ามันใช้งานได้ยาวนะดูแล้ว นี่ที่มันรั่วร่วงนี้นิดนึงนะไม่เป็นไร ยาว ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จบ น้องก็ค่อยทำกัน เห็นไหมทำกันใส่แบบนี้แหละ นี่แหละร้อย